สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mintny Trader วันนี้นะคะเราก็จะมาเทรดกับตัวสัญญาณ Predator 1 นาทีอีกแล้วนะคะ จะมาใช้ตัว Fractal นะคะมาเทรดกับสัญญาณนะคะ ทุกคนมันสามารถทำกำไรให้มีนะคะค่อนข้างที่จะดีเลย เลยอยากจะมาแชร์บอกเพื่อนๆต่อนะคะ ขออภัยในการใช้เสียงวันนี้ด้วยนะคะ พอดีว่าไม่ค่อยสบายนะคะ อันนี้ก็มองข้ามไปได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาโฟกัสเนื้อหากันเลยดีกว่านะคะ ทุกคน วันนี้นะคะมินก็เลือกตัวอินดี้นะคะก็คือตัว Fractal มาช่วยในการคัดกรองสัญญาณอีกทีนึงนะคะ เพื่อเพิ่มความแม่นยำในการเทรดกับสัญญาณ ซึ่งตัว Fractal เนี่ยเหมาะกับการนำมาเทรดแบบ sideway นะคะทุกคนซึ่งมันเป็นเทรนตัว W นั่นเองนะคะ ทุกคนตัวขึ้นลงขึ้นลง ก็จะมาบอกตั้งแต่เริ่มต้นเทรดเลยนะคะ จนถึงทำกำไรได้นะคะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มต้นเทรดกันนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์กด subscribe กดแชร์ในทุกช่องทางของมินด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้มินด้วยสำหรับวันนี้นะคะก็เหมือนเดิมเลยนะคะมินก็เทรดกับ iPad เหมือนเดิมนะคะ ทุกคนก็เข้ามาหน้า 8x trade ได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวสัญญาณ Predator ก็เปิดขึ้นมาได้เลยนะคะ แล้วเราก็ไปตั้งค่าแท่งเทียนอะไรให้เรียบร้อยนะคะ เราจะใช้เทรดแบบ 1 นาทีนะก็กดเลือกตัวชี้วัดได้จะเลือกคำว่ายอดนิยมนะคะ แล้วก็กดคำว่า Fractal นะ อันนี้ไม่ต้องปรับค่าเลยเลยนะคะ ก็กดเลือกใช้งาน มันก็จะมีลูกศรชี้ขึ้นชี้ลงแบบนี้นะคะ ซึ่งตัวสัญญาณ Predator ก็เป็นลูกศรชี้ขึ้นชี้ลงเหมือนกันนะคะ ถ้าสำหรับตัวสัญญาณก็เหมือนเดิมนะคะ ชี้ขึ้นบอก buy ชี้ลงบอก sell นะคะ ทุกคนสำหรับตัว Fractal นะคะ เงื่อนไขง่ายๆเลยนะคะ 1นะคะ ตัวสัญญาณ Predator ต้องเป็นลูกศรชี้ขึ้นบอก buy นะคะ 2 ค่ะ ตัว Fractal ของเรานะคะ ต้องเป็นลูกศรชี้ลงนะคะ เป็นสีแดงชี้ลงแบบนี้ เราจะทำการเข้าออเดอร์ buy ตามสัญญาณได้เลยนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่นะคะที่ลูกศรชี้ลงนะคะ ทุกคน Fractal ของเรานะคะ เกิดลูกศรชี้ขึ้น มันจะตรงข้ามกันนะคะ เมื่อไหร่ที่ลูกศรชี้ลง แล้วตัว Fractal ลูกศรชี้ขึ้นเป็นสีเขียวแบบนี้ เราถึงจะเปิดออเดอร์ sell ตามสัญญาณนะคะ ทุกคนมันจะกลับกันแค่นั้นเองนะคะ เราก็จะเข้าออเดอร์ง่าย ๆ แบบนี้เลยนะคะ ทุกคนอ่ะตัวอย่างของคู่เงินของ AU นะคะ ลูกศรนะคะ ล่าสุดจะเป็น sell นะคะ ทุกคนแล้วเกิดลูกศรชี้ขึ้นเป็นสีเขียวแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เข้าเทรด sell ตามสัญญาณได้เลยนะคะ โดยเราจะเข้านะคะ วินาทีที่ 30 วิหรือ 2 วิสุดท้ายนะคะ ในการเข้าเทรดเดี๋ยวเราจะมารอสัญญาณนิดนึงนะคะตอนนี้นะคะในคู่เงินของ GU นะคะ GU นะคะ สัญญาณบอก sell ตอนนี้นะคะ ทุกคนซึ่งตัว Fractal ของเรานะคะ มีลูกศรชี้ขึ้นแบบนี้ แต่ว่ามันผ่านไปหลายไม้แล้วนะคะ สัญญาณยังบอก sell อยู่ มินจะยังไม่เข้าเทรดในไม้นี้นะคะ โอเค ต่อมาในคู่เงินของ GJ นะคะ ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูของคู่เงิน GJ บ้างนะคะ GJ ตอนนี้นะคะ ลูกศรได้บอก buy นะคะ ซึ่งทบไปถึง 3 ไม้ด้วยกันแล้วนะคะ เกิดลูกศรชี้ขึ้นแบบนี้ในตัว Fractal นะคะ ถ้าลูกศรชี้ขึ้นแปลว่า มันจะเป็นออเดอร์ sell ในแท่งเทียนถัดไปนะคะ แต่สัญญาณนะคะ ได้ทบไปถึง 3 ไม้นะคะ ก็คือตัวบอก buy นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ มิ้นจะยังกดออเดอร์ sell นะคะ ทุกคนเพราะว่ามันยังมีการทบไม้อยู่นะคะ มิ้นก็เลยคิดว่าไม้นี้ก็อาจจะไม่ buy ตามสัญญาณนะคะ มิ้นก็เลยเลือกที่จะเป็นออเดอร์ sell อยู่นะคะ ทุกคนเพราะว่ามันยังไม่ได้จบในไม้ที่ 3 นะคะอุ้ยมันขึ้นไปนะทุกคน อุ้ยมันขึ้นตามสัญญาณนะคะ มันขึ้นตามสัญญาณนะทุกคน oh my god โอ้โห ไม้นี้เราก็เสียไปนะคะ สรุปแล้วมันก็คือไปตามสัญญาณนะคะ สัญญาณที่บอกเอาไว้ว่ามันเป็น buy นะคะ ก็เลยเป็นตามสัญญาณ ไม้นี้แล้วก็แพ้ไปนะคะ เดี๋ยวเราไปทบในไม้ต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน อันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในคู่เงิน AU บ้างนะคะ คู่เงินของ AU นะคะ สัญญาได้บอก buy นะคะ Fractal นะคะ ก็เกิดชี้ลงแบบนี้นะคะ แต่ผ่านไปหลายไม้แล้วแต่มิ้นคาดการณ์ว่ามันยังจะเป็นออเดอร์ buy อีกได้นะคะ ก็เลยจะทบเงินในไม้นี้ไปอยู่ที่ 2,000 บาทนะคะ ใส่ออเดอร์ buy นะคะ ไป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  ขึ้นไปแล้วนะคะ ขึ้นไปแล้ว และในที่สุดเรียบร้อยค่ะทุกคนบวกมาอยู่ที่ 1,700 กว่าบาทนะคะ ในที่สุดก็ win จนได้นะคะ สุดยอดสำหรับใครนะคะที่มองหารายได้เสริมจากการเทรดหรือว่าอยากหาเงินจากการเทรดอยู่แล้วนะคะ ถ้าสนใจคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอด้านล่างได้เลยนะคะ เปิดบัญชี 8x Trade ได้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลย สามารถใช้บัญชี demo ไปทดลองเล่นได้นะคะ ได้ถึง 10,000 เหรียญเลย สามารถเติมได้เรื่อยๆเลย หรือถ้าใครนะคะที่อยากเรียนรู้ศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเทรดนะคะ ยังไม่มีประสบการณ์เรื่องการเทรดเลย อยากจะเริ่มต้นเทรดไปพร้อมๆกับมินนะคะ ทุกคนก็ add ไลน์สแกน QR Code ตรงนี้เข้ามาได้เลยนะคะ เพราะว่าทาง 8x Trade นะคะเขามีสอนพื้นฐานให้แบบฟรีๆเลย ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยนะคะ เพื่อนๆสามารถเลือกวัน train ได้นะคะ ว่าจะเข้าวันไหนทุกคน และอีกอย่างหนึ่งนะคะ มินนะคะจะมาไลฟ์สดสอนทุกวันอาทิตย์นะคะ เวลาเที่ยงตรงมาเจอมินทุกสัปดาห์เลยนะคะ เวลาเที่ยงตรงที่ช่องมินนี่เทรดเดอร์นะคะสำหรับใครที่ยังไม่กดติดตามนะคะ ก็กดติดตามมินไว้เลย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่เวลามินจะมาไลฟ์หรือเวลาที่มินจะมาแชร์เทคนิคให้นะคะ จะได้ไม่พลาดกับเทคนิคดีๆ หาเงินแบบนี้นะคะ ทุกคนตอนนี้นะคู่เงินของ EG นะคะ ทุกคนเราก็เปิดคู่เงิน EG มาได้เลยนะคะ สัญญาณ EG นะคะ ก็บอก sell นะคะ ทุกคนแล้วตัว Fractal นะคะ ก็ชี้ขึ้นแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นมินก็จะเข้าออเดอร์ sell ตามสัญญาเลยนะคะ ตรงตามเงื่อนไขเราเลยนะคะ มันก็จะเป็นตรงกันข้ามแบบนี้เลยนะคะ ในการดูลูกศรนะคะ แล้วก็ win เรียบร้อยค่ะ บวกมาอยู่ที่ 800 กว่าบาทนะคะ เห็นไหมคะว่ามันเทรดง่ายมากๆเลย แล้วก็ขั้นตอนไม่ซับซ้อนเลยนะคะ ทุกคนสามารถเอาไปลอง เทรดตามดูได้นะคะ แล้วถ้าใครเทรดได้ทำกำไรได้นะคะ อย่าลืมคอมเมนต์มิ้นมาด้วยนะคะ ต่อมานะคะในคู่เงินของ EJ นะคะ เดี๋ยวเรามาดู EJ กันบ้างนะคะ ตอนนี้นะคะสัญญาณบอก sell นะคะ สัญญาณแจ้งมาทบเงินถึง 2 ไม้ด้วยกันแล้วนะคะ แต่ว่าตรงนี้นะคะ Fractal ของเรายังเป็นลูกศรชี้ลงแบบนี้ มันมีโอกาสที่จะเป็น order buy มากกว่านะคะ แล้วก็อันนี้ก็ยังจะมีการทบ order sell ด้วย เพราะฉะนั้นมิ้นจะยังไม่เข้าเทรดนะคะ ทุกคน เดี๋ยวกลับมาดู EG กันบ้างนะคะ ซึ่ง EG ตอนนี้นะคะก็มีการทบเงินเหมือนกันนะคะ เป็นสัญญาณบอก sell นะคะ แล้วก็ตัว Fractal นะคะได้เกิดชี้ขึ้นแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมิ้นจะเข้า order sell ในไม้นี้เลยนะคะ ทุกคนกด sell ไปแล้วนะคะ เอาแล้วนะคะทุกคนเราต้องมาทบในไม้นี้นะคะ ทุกคนโอ้โหในตัวสัญญาณ EG นะคะ ได้พลิกกลับมาเป็น order buy ก็คือเป็นสัญญาณบอก buy นะคะ เพราะฉะนั้นมิ้นจะทบเงินเป็น order buy เลยนะคะ ทุกคนเป็นใส่อยู่ที่ 2,000 บาทนะคะกำไรวันนี้ก็อยู่ที่ 87% นะคะ ไปแล้วนะคะ ทุกคนขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว แล้วก็เรียบร้อยค่ะทุกคนเห็นไหมคะว่าตัว Fractal นะคะ ก็เกิดลูกศรชี้ลงพอดีนะคะ แล้วมิ้นก็ win พอดีเลยนะคะ ทุกคนบวกมาอยู่ที่ 1,700 กว่าบาทค่ะสุดยอด เพียงแค่เราใช้ indicator นะคะ แค่ตัว Fractal แค่เทคนิคเดียวนะคะ กับตัวสัญญาณ Predator 1 นาที ก็สามารถทำให้มิ้นทำกำไรวันนี้นะคะ ไป 4,000 กว่าบาทเลยค่ะทุกคน ปังมากสำหรับตัวสัญญาณ Predator นี้นะคะ ถ้าเขามีปล่อยให้เช่าไปดูแบบฟรีๆด้วยนะคะทุกคน ซึ่งมันสามารถหาเงินให้เราได้ดีมากๆเลยนะคะ ถ้าใครนะคะที่สนใจเช่าตัวสัญญาณ Predator นี้ไปดู คุณไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ ทุกคนเพียงทุกคนดาวน์โหลด 8xtrade มานะคะ แล้วก็เติมเงินไปในพอร์ตนะคะเพียงแค่ 1,500 บาทนะคะ คุณก็จะได้ตัวสัญญาณตัวนี้นะคะ ไปเทรดแบบฟรีๆเลย แล้ว 1,500 บาทนั้นนะคะโบรกเกอร์เขาไม่ได้เก็บเงินจากคุณไปนะคะ คุณสามารถนำเงิน 1,500 บาทที่เติมนะคะ มาเทรดต่อทำกำไรต่อยอดได้ด้วยนะคะ ทุกคนมันคุ้มมากๆ และที่สำคัญนะคะ เติมเงินเข้ามาได้ตัวสัญญาณไปแล้ว แถมยังจะมีโค้ชนะคะ มากกว่า 10 โค้ชเลยมาสอนให้คุณนะคะ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์สอนเทรดให้แบบฟรีๆเลยนะคะ ทุกคนไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็เข้ามากลุ่มฟรีด้วยนะคะ ในกลุ่มนั้นก็จะมีมิ้นอยู่ด้วยนะคะ ทุกคนแล้วก็จะมีการแชร์เทคนิคให้อยู่ตลอดเวลา 24 ชั่วโมงเลยนะคะ หวังว่าทุกคนจะสามารถทำกำไรได้แบบมิ้นนะคะสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้นะคะ ก็นอนหลับสบายแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน EP หน้านะคะบ๊ายบาย